ครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ ก็ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนนะเภสัชกรรมไทยในเรื่องของการเก็บยาสมุนไพร นะการเก็บยาสมุนไพรนั้นก็มีความสำคัญ นะการที่เราจะเก็บ ยาสมุนไพรให้ได้ตัวยาที่มีสรรพคุณดีและก็ตรงตามตำราเราทางโบราณก็ได้มีการบันทึกวิธีการเก็บไว้อย่างน่าแยบยล นะครับเราก็คงเรามาศึกษากันดูนะครับ การเก็บยานั้นเราก็แบ่งเป็นวิธีการเก็บยา ในรูปแบบต่างๆเช่นการเก็บตามฤดู นะว่าในฤดูไหนนั้นควรจะเก็บตัวยา นะฮะสมุนไพรส่วนไหนบ้าง นะ อย่างโบราณก็กำหนดไว้ว่าในคิมหันตฤดูหรือในฤดูร้อนเนี่ย เวลาที่เราจะเก็บสมุนไพรส่วนที่เป็น หัวเง่านะครับหัวเง่าแก่นและราก นะเพราะในช่วงนี้เองเป็นช่วงที่ ต้นสมุนไพรนั้น เภสัชสารต่างๆก็ไปสะสมอยู่ในบริเวณนี้ นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่บางอย่างอย่างพืชจำพวกหัวเง่านั้นลำต้นนั้นก็จะแห้ง นะครับลำต้นใบก็อาจจะแห้งลงไปก็จะเก็บอาหารเก็บตัวยาไว้อยู่ในส่วนที่เป็นหัวเง่า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเก็บในส่วนนี้หัวเง่าแก่นรากต้องเก็บ ในคิมหันตฤดูนะครับหรือฤดูร้อน ส่วนฤดูฝนนั้นหรือว่าสันตฤดูเราก็ควรเก็บ การจะเก็บตัวยาที่จะไปใช้ทำยาก็จะต้องเก็บส่วนใบดอกลูกและฝักเพราะเป็นช่วงที่กำลังเจริญเติบโตได้รับฝนนะครับใบดอกลูกฝักนั้นก็ยังมีความสมบูรณ์เต็มที่แล้วก็จะเก็บเภสัชสารหรือยาไว้นะครับ ในขณะเดียวกันเหมันตฤดูนั้น ก็ต้องเก็บเปลือกกระพี้และเนื้อไม้ นะเก็บเปลือกกระพี้และเนื้อไม้ นั้นคนที่จะไปสอบก็คงต้องเตรียมส่วนนี้ด้วยนะครับก็ไม่ยากนะครับในส่วนการเก็บยาตามฤดู ส่วนก็พูดถึงมีการเก็บตามทิศนะทำไมถึงต้องเก็บตามทิศ นะก็พูดถึงว่าวันในวันอาทิตย์และวันอังคารนั้นการจะเก็บตัวยาก็ต้องไปเก็บทางทิศตะวันออก นะครับเก็บไปทางทิศตะวันออก แล้วก็วันพุธและศุกร์ นะการจะไปเก็บสมุนไพรต้องไปเก็บทางทิศตะวันทิศใต้ นะครับ ส่วนวันจันทร์และเสาร์ก็เก็บทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ วันพฤหัสบดีก็เก็บทางทิศเหนือ อันนี้เป็นการเก็บยาตามทิศก็เป็นการอนุรักษ์ นะ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการอนุรักษ์สมุนไพรนะให้สมุนไพรนั้นไม่ได้ถูกเก็บจนมากเกินไปให้เขามีเวลาพักผ่อน ทำให้ได้หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปด้วยทีนี้หลักในการจำตรงนี้อาจารย์ขอแนะนำว่าอาจารย์จะเขียนเป็นรูปนี้ให้ฟังให้ดู นะครับ และการที่เรายึดทิศนั้นให้ถือว่าตัวผู้เก็บเกี่ยวนั้นหรือบ้านหรือทิศของตัวผู้เก็บเกี่ยวหรือหมอนั้นเป็นศูนย์กลาง นะครับเป็นศูนย์กลางแล้วขยายออกไปตามทิศต่างๆที่อาจารย์ก็มาการเก็บยาตามทิศเราจำง่ายๆอย่างนี้ครับเราลากเส้นเป็นทิศออกมานะเป็น2เส้น นะฮะถ้าเราสังเกตว่าทิศเหนือ นะถ้าเรานึกถึงครูบาอาจารย์นะฮะวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นวันครูนั่นเอง นะครูก็จะมี เป็นผู้ที่อยู่เหนือเรานะครับก็จะเก็บทิศเหนือนั่นเองจำ แก๊กตรงนี้ไว้ส่วนทิศตะวันออกเราจะเห็นว่าออ่าง2ตัวนั้นหมายถึงอาทิตย์กับอังคารนั่นเอง เห็นไหมถ้าเราจะเก็บตัวยาใน วันอาทิตย์กับอังคารให้เก็บทางทิศตะวันออกเพราะออ2ตัวนั่นเอง นะส่วนทางทิศใต้ นะใต้ผาสุกมันแผงมาจากคำว่าพุทธสุข นะเพราะว่าเราคงจะเห็นว่าทางใต้นั้นไม่ค่อยจะผาสุกนะมีเรื่องราวมากมาย เราก็อยากให้ทุกทางทิศใต้ประเทศไทยทางทิศใต้ของเรามีความสุข นะก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าผาสุกใต้ผาสุกก็เลยแผงคำว่าพุทธสุข งั้นวันพุธศุกร์ก็เก็บยาทางทิศใต้นะครับ ส่วนทางทิศตะวันตก นะทางทิศตะวันตกเราก็จะเก็บ วันจันทร์และวันเสาร์ก็มีตัวที่เราต้องจำนะฮะก็คือให้แก๊กว่าจ่าสิบตรีจ่าก็คือจันทร์สิบก็คือเสาร์นั่นเอง นะครับตะวันตกจ่าสิบตรี นะครับ ก็หวังว่าตรงนี้ก็คงจะช่วยเราได้นะครับลองไปทำดู การเก็บยาตามวันและเวลา นะการเก็บยาตามวันและเวลานะครับมาดูนะฮะ การเก็บยาตามวันโอ้อันนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าในแต่ละวันนั้นโบราณได้กำหนดไว้ว่าการจะเก็บ ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะการจะเก็บยาเนี่ย ช่วงเช้าให้เก็บต้นช่วงสายให้เก็บใบ เที่ยงให้เก็บรากเย็นให้เก็บเปลือก ยังมี ความละเอียดอ่อนลงไปนี้อีก นะฮะหรือวันจันทร์เช้าเก็บใบสายเก็บแก่นเที่ยงเก็บต้นเย็นเก็บเปลือก เห็นไหมเริ่มเยอะขึ้นการที่เราจะจำไปสอบก็ค่อนข้างยาก อังคารเช้าเก็บใบสายเก็บเปลือกเที่ยงเก็บต้น เย็นเก็บราก เห็นไหมส่วนวันพุธเช้าเก็บรากสายเก็บเปลือกเที่ยงเก็บต้นเย็นเก็บแก่นโอ้มึนแล้วครับจำไม่ค่อยได้แน่ วันพฤหัสเช้าเก็บแก่นสายเก็บใบเที่ยงเก็บรากเย็นเก็บเปลือก วันศุกร์เช้าเก็บใบสายเก็บรากเที่ยงเก็บเปลือกเย็นเก็บต้นโอ้ นะครับวันเสาร์เช้าเก็บรากสายเก็บต้น เที่ยวเก็บเปลือกเย็นเก็บใบ จะเห็นว่า แต่ละวันนั้นมีอยู่แบ่งเป็นช่วงเวลา4ช่วงคือเช้าสายเที่ยงและเย็น ก็จะเก็บสับไปสับมานี่ถ้าเราก็ออกข้อสอบขึ้นมาสมมติว่าตัวยาออกข้อสอบว่าวันพุธช่วงเช้าควรเก็บส่วนใด คงจะจำได้ไหมเนี่ย นะถ้าเราท่องโอ้โหถ้าเราทำเป็นตารางดูนะครับมันต้องเกิดตารางถึง7วัน7 4 28ตารางดูนะฮะ อันนี้พอทำเป็นตารางก็เริ่มง่ายหน่อยวันอาทิตย์นะเช้าสายเที่ยงเย็นต้นใบรากเปลือก เห็นไหมฮะ จันทร์เช้าสายเที่ยงเย็นรากแก่นใบเปลือกก็ยังมึนงงอยู่ดีในตารางนี้แต่ก็ทำให้เรามองเห็นภาพออกมาให้ชัดเจนมากขึ้น แต่สิ่งที่เราจะจำไปสอบถ้าโจทย์ถามจุดใดจุดหนึ่งเช่นบอกว่าช่วงสายของวันพุธ นะควรเก็บตัวยาใดก็คงจะจำไม่ได้อีกนะในนี้ตอบว่าเปลือกนะครับทีนี้เรามีวิธีการที่จะจำเอาไปสอบได้ก็คือนะท่านก็จะให้อย่างนี้นะครับคือเราจะใช้เป็นคำคล้องจองเพื่อเป็นการกำหนดแล้วก็จำคำตรงนี้ คำคล้องจองตรงนี้ไว้ให้ดีแล้วก็เอาไปสอบได้เลยไม่ว่าจะถามตรงไหนก็ตอบได้หมด นะครับ ในวันอาทิตย์นะให้จำคำว่าตักบาตรราดเปื้อน นะเราจะแบ่งเป็น4พยางค์ตักบาตรราดเปื้อน คำพยางค์แรกจะหมายถึงเช้าพยางค์ที่2หมายถึงสายพยางค์ที่3หมายถึงช่วงเที่ยง และพยางค์ที่4คือช่วงเย็น ตักบาตรราดเปื้อนก็แฝงมาจากช่วงเช้าเก็บต้น นะสายเก็บใบ รากก็คือมาจากราก นะ เที่ยงก็คือเก็บราก ส่วนเย็นก็คือเก็บเปลือกเห็นไหมตักบาตรราดเปื้อนอันนี้ง่ายแหละงั้นเราจำคำนี้คำเดียวก็จะไปตอบคำถามได้หมด ส่วนวันจันทร์ก็ให้ท่องว่าแรกก้าวบ่าวปัญญา นะแรกก้าวบ่าวปัญญา นะครับ ช่วงเช้าก็คือเก็บ แรกมาจากรากก็คือราก สายคือ นะฮะก้าวก็มาจากแก่น นะครับ เที่ยงมาจากเบามาจากใบปัญญาคือเปลือกนั่นเองเช้าสายเที่ยงเย็นอย่างนี้เหมือนกันหมด ส่วนวันอังคารก็ให้จำว่าบุกไปใต้รัง บุกไปใต้รังก็คือเช้าสายเที่ยงเย็นก็คือใบ เปลือก ต้นรากเห็นไหมฮะก็ง่ายแล้ว วันพุธรังปิดติดกัน นะฮะรังปิดติดกันเช้า ราก สายเปลือก เที่ยงต้น นะ เย็นก็คือแก่นเห็นไหมก็ตอบได้หมดเหมือนกันพฤหัสกินใบไร้เปลือกให้ท่องคำว่ากินใบไร้เปลือก นะก็คือแก่นใบรากเปลือกเช้าสายเที่ยงเย็น นะไม่ยากเลยนะส่วนวันศุกร์บุกรังป้นตุ่ม นะบุกรังป้นตุ่มก็คือใบรัง ใบรากแล้วก็เปลือก ต้น นะเช้าสายเที่ยงเย็นเหมือนกัน ส่วนวันเสาร์ให้เราท่องว่าเราตกปากบอก็คือรากเช้าราก สายต้นเที่ยงเปลือก และเย็นคือใบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องท่องตรงนี้ให้ขึ้นใจ และจำว่ามันไอสิ่งที่เราท่องคือวันไหน โจทย์จะถามตรงเช้าสายเที่ยงเย็นของวันไหนเราก็ใช้คำนี้ไปแทนได้ตลอด ก็จะพิชิตข้อสอบตรงนี้ได้ นะตักบาตรราดเปื้อนวัน แรกก้าววาปัญญาบุกไปใต้รังรังปิดติดกันกินใบไร้เปลือกบุกรังพ้นตุ่มและสุดท้ายวันเสาร์คือเราตกปากบ่อ นะคงต้องฝากพวกเราให้จำตรงนี้นะครับ ส่วนการเก็บยาตามยามนะการเก็บยาตามยามก็คือในวันหนึ่งเนี่ยแบ่งออกเป็น สองช่วงช่วงยามกลางวันและกลางคืนนะโบราณมีวิธีการเก็บอย่างไรมาดูกัน ยามกลางวันนะแบ่งเป็น4ยามยามที่1ก็คือตั้งแต่6โมงเช้า ถึง9โมงเช้ายามที่2 9โมงถึงเที่ยงยามที่3เที่ยงถึงบ่าย3ยามที่4บ่าย3ถึง6โมงเย็น อันนี้เป็นช่วงกลางวัน ยามที่1ให้เก็บใบดอกลูกใช่ไหม ใบดอกลูก นะช่วงเช้าเลยนะช่วงเช้าให้เก็บใบดอกลูกพอ9โมงถึงเที่ยงให้เก็บกิ่งละก้าน นะครับส่วนยาม3เที่ยงถึงบ่าย3ให้เก็บเปลือกแก่นต้นเปลือกหรือแก่น ส่วนยาม4ก็คือช่วงเย็นบ่าย3ถึง6โมงเย็นให้เก็บราก นะครับโบราณก็กำหนดไว้ เราคงก็ต้องจำไปสอบส่วนยามกลางคืนล่ะครับ ยามกลางคืนก็เช่นเดียวกันเริ่มตั้งแต่ยาม1ก็คือ6โมงเย็นถึง3ทุ่ม ยาม2 3ทุ่มถึง เที่ยงคืนยาม3เที่ยงคืนถึงตี3ยาม4ตี3ถึง6โมงเช้า นะครับหลักการเก็บนะครับก็สังเกตว่ายาม1 6โมง 6โมงเย็นถึง3ทุ่มให้เก็บราก ยาม2นะครับ3ทุ่มถึงเที่ยงคืนให้เก็บต้นเปลือกแก่น นะทิศทางจะ ดันขึ้นแล้วก็ยาม3ก็คือเที่ยงคืนถึงตี3ให้เก็บกิ่งและก้านยาม4เก็บใบและดอกลูกถ้าเราลองมาเทียบดูนะครับตอนนี้อาจารย์จะให้ดูอันนี้เป็นยามของช่วงกลางวันและกลางคืนซึ่งแบ่งเป็นยามต่างๆอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วนะครับ นี่ถ้าเราทำเป็นรูปต้นไม้ อาจารย์ให้เราจำตรงนี้ หลักการจำเป็นรูปต้นไม้เนี่ย นะ ด้านขวามือเนี่ยอาจารย์ให้เป็นยามกลางวัน ยามกลางวันเนี่ยแบ่งเป็น4ยามนะครับยาม1ใช่ไหม ก็คือช่วงเช้า นะฮะ6โมงถึง9โมงเช้านะครับตัวยาต่างๆจะไปสะสมอยู่ที่ใบดอกลูก นะเภสัชสารต่างๆหรือ สารของยาสารสำคัญของตัวยาก็จะไปสะสมอยู่ที่ใบดอกลูกเวลาที่เราจะเก็บมาใช้ทำยาเราก็ต้องเก็บใบดอกลูกมาทำยาเราต้องเก็บแต่เช้าเลยนะครับอย่าให้เกิน9โมงเช้านั่นเอง อย่าให้เกิน9โมงเช้านะครับ นะพอสายหน่อยตัวยานั้นเมื่อแดดออกนะฮะตัวสมุนไพรต่างๆก็ เภสัชสารต่างๆก็จะวิ่งไปเก็บตัวยาไว้ที่กิ่งที่ก้าน นะครับ นะ ช่วง ช่วงยาม2ก็คือ9โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยตัวยาก็จะไปเก็บเภสัชสารต่างๆก็ไปเก็บอยู่ที่กิ่งก้านเพราะฉะนั้นการที่เราจะเก็บตัวยานี้มาทำยาก็ต้องไปเก็บที่กิ่งก้านในช่วงนี้ ก็ไล่ลงมาเห็นไหมฮะ พอยาม3เที่ยงถึงบ่าย3ตัวยาก็วิ่งไปเก็บที่ต้นและเปลือกและแก่น เราจะใช้ตัวยาในส่วนนี้เราก็ต้องตามมาเก็บในยามนี้ ขณะเดียวกันพอช่วงเย็นบ่าย3ถึง6โมงเย็นตัวยาก็วิ่งลงไปเก็บไว้ที่ราก เห็นไหมฮะเราจะอยากจะใช้รากทำยาเราก็ต้องมาเก็บในช่วงบ่าย3ถึง6โมงเย็น ถ้าต่อยามกลางคืน ฮะมีความต่อเนื่องกัน ยามหนึ่งของกลางคืนก็คือช่วง6โมงเย็นถึง3ทุ่ม นะฮะตัวยาก็ยังอยู่ที่รากอยู่ นะครับเราจะเก็บยารากไว้ทำยาเราก็ต้องเก็บในช่วง6โมงเย็นถึง3ทุ่มถ้าเรามองแล้วเนี่ย นะครับยามกลางวันตั้งแต่ บ่าย3ถึง6โมงเย็นและต่อ6โมงเย็นถึง3ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ยาวนานเลย นะตัวยาจะเก็บอยู่ที่รากทั้งหมดนะช่วงนี้ถึง6ชั่วโมง เราจะเก็บรากทำยาเราก็ต้องมาเก็บในช่วง นะฮะยาม4กลางวันหรือยาม1กลางคืนซึ่งต่อเนื่องกัน6ชั่วโมง นะครับขณะเดียวกันตัวยาก็ค่อยๆย้อนขึ้น ยาม2กลางคืนก็คือช่วง3ทุ่มถึงเที่ยงคืนตัวยาต่างๆก็วิ่งเข้าไปเก็บที่ต้นเปลือกแก่น เราอยากได้ตัวยาดีก็ต้อง ต้น ได้ตัวยาดีเราอยากจะเก็บต้นเปลือกแก่นไปทำยาเราก็ต้องมาเก็บตอนยาม2นะครับของ กลางคืนนะครับซึ่งจะตรงกับยาม3ของกลางวันเห็นไหมครับย้อนกลับ นะในขณะเดียวกันนะเมื่อยาม3กลางคืนนะตัวยาก็จะวิ่งไปเก็บที่กิ่งก้าน นะเราอยากจะได้กิ่งก้านนะทำยาเราก็ต้องไปเก็บยาม3ในตอนกลางคืนซึ่งตรงกับยาม2ในตอนกลางวัน ตรงกันเราจะกลางวันเราก็เก็บกิ่งก้านในยาม2แต่กลางคืนเราไปเก็บยาม3นะสุดท้ายพอช่วงตี 3ถึง6โมงเช้าตัวยาก็ไปสะสมอยู่ที่ใบดอกและลูกใบดอกลูกนะครับ เราอยากจะได้ตัวยาดีเราก็ต้องเก็บก่อน นะตั้งแต่ตี 3ถึง6โมงถึง6โมงเช้าและความเชื่อมโยงกันพอช่วงยามกลางวันก็คือ6โมงเช้าถึง3โมงเช้าเห็นไหมครับฉะนั้นตัวยาที่เก็บจะสะสมอยู่ที่ใบดอกลูกตั้งแต่ตี 3จนถึง3โมงเช้า ซึ่งเป็น6ชั่วโมงเหมือนกัน นะครับมันมีความเชื่อมโยงกันต่อฉะนั้นเราจะเก็บใบดอกลูกเราก็อาจจะเก็บได้ตั้งแต่ตี 3จนถึง9โมงเช้าด้วยซ้ำ อันนี้เป็นแนวสรุปให้เราเห็นว่าภาพรวมของการเก็บยาตามยามนั้นเราสามารถมองความเป็นจริงมันได้และก็ สามารถจำได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องท่องจำมากให้อาศัยรูปต้นไม้ต้นนี้เป็นหลักแล้วแบ่งเป็นยามให้ดีนะครับ นี่ประโยชน์ในการเก็บเกี่ยวตามตำราแพทย์ไทย นะการที่เราเก็บเกี่ยวอย่างนี้ก็เป็นการสงวนพันธุ์ของสมุนไพรไว้ไม่ให้สูญโดยที่ไม่เก็บจากบริเวณใดบริเวณหนึ่งโดยเฉพาะเห็นไหมจะสลับเปลี่ยนไปเรื่อย นะแล้วก็ทำให้ได้ตัวยาที่มีสรรพคุณดีเพราะสรรพคุณของตัวยานั้นขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศด้วย นะแล้วก็ให้ได้ตัวยาที่ถูกต้องตามตำราที่กำหนดไว้ นะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่โบราณได้ฝากความรู้เอาไว้ แต่ทุกวันนี้ถ้าเราไม่คำนึงถึงตรงนี้เราก็อาจจะได้ตัวยาที่ไม่ดีนะครับ จากการวิจัยในเชิงแผนปัจจุบันพบว่าปริมาณของสารสำคัญในการออกฤทธิ์ที่จะรักษาอาการเจ็บป่วยที่ได้จากส่วนต่างๆของสมุนไพรนั้น จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปตามระยะเวลาของการเจริญเติบโตของพืชนะเพราะฉะนั้นการเก็บสมุนไพรให้ได้สารสำคัญ นะก็มีหลัก ที่เราจะต้องพิจารณาดังต่อไปนี้อันนี้เป็น ถ้าเราอยากจะได้ รากและลำต้นใต้ดินก็ให้เก็บหลังจากที่ต้นเจริญเติบโตเต็มที่ก่อนที่จะออกดอก นะครับ ส่วนของเปลือกต้นให้เก็บก่อนที่พืชจะเจริญเติบโตเต็มที่ก่อนที่จะออกดอกเหมือนกัน นะและใบและยอดก็ให้เก็บตอนที่เริ่มออกดอก นะครับใบและยอดเริ่มออกดอก ส่วนการเก็บดอกก็ให้เก็บก่อนที่จะมีการผสมเกสร ส่วนผลให้เก็บก่อนหรือหลังผลสุก เมล็ดให้เก็บเมื่อเมล็ดแก่เต็มที่อันนี้ก็เป็นหลักการเก็บสมุนไพรที่ทางวิทยาศาสตร์มาประกอบนะครับ นะการเก็บรากและหัวนะฮะก็ควรเก็บในช่วงเวลาที่พืชหยุดการเจริญเติบโตนั่นเอง ส่วนการเก็บใบดอกนะครับ ก็เป็นช่วงที่ใบดอกร่วงหมดแล้วโทษทีครับหรือในช่วง ต้นฤดูหนาวถึงปลายฤดูร้อน เพราะเหตุว่าในช่วงนี้นะเวลาเนี้ยรากและหัวมีการสะสมปริมาณยา เอาไว้ค่อนข้างสูง วิธีการเก็บก็จะต้องใช้วิธีขุดด้วยความระมัดระวังอย่าให้เกิดบาดแผลนะฮะรอยถลอกกับสมุนไพรของเราไม่งั้นจะเกิดการเน่าเสียหรือมีเชื้อโรคเข้าแทรกซ้อนนั่นเอง นะอย่าให้รากและหัวนั้นเกิดความเสียหายแตกช้ำ นะฮะพืชสมุนไพรที่ควรเก็บนะพวกหัวเงารากก็คือพวกข่ากระชายกระทือกระขิงต่างๆไพลพวกนี้นะก็คงระมัดระวังด้วย ส่วนประเภทใบหรือการเก็บทั้งต้น นะครับควรจะเก็บใบ ที่เจริญเติบโตมากที่สุดหรือพืชบางอย่างอาจจะระบุช่วงเวลาเก็บไว้อย่างชัดเจน นะฮะ อาจก็ได้อาจเป็นช่วงใบที่ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไป นะครับ แล้วควรใช้วิธีการเด็ดนะครับเช่นใบกระเพราใบฝรั่งใบฟ้าทลายโจร นะเพราะฉะนั้นทำให้การบอบช้ำน้อยนะครับ การเก็บเปลือกต้นหรือเปลือกราก เปลือกต้นนั้นส่วนมากก็เก็บในช่วงฤดูร้อน ต่อกับช่วงฤดูฝน ปริมาณยาในพืชสมุนไพรมีสูง และก็ นะออกลอกออกได้ง่ายในช่วงนี้ นะครับลอกออกได้ง่าย สะดวก ในการลอกเปลือกต้นนั้น อย่าลอกเปลือกออกทั้งรอบต้นจำไว้นะ อย่าลอกเปลือกออกทั้งรอบต้นเพราะจะทำให้กระทบกระเทือนในการส่งลำเลียงอาหารของพืช และก็จะทำให้ตายได้ ในทางที่ดีควรลอกเปลือกกิ่งหรือส่วนที่เป็นแขนงย่อย ไม่ควรลอกออกจากลำต้นใหญ่ของต้นแม่ของลำต้นใหญ่เพราะมันจะมีผลต่อส่วนอื่น หรือจะใช้วิธีลอกออกในลักษณะครึ่งวงกลมก็ได้อันนี้ก็เป็นหลักในการ ลอกเปลือกต้นกรณีพวกอบเชยนะเปลือกอบเชยเปลือกเพกานะครับพวกนี้ ส่วนเปลือกรากนะเปลือกราก ก็ให้เก็บในช่วง ฤดูฝนเหมาะมากที่สุดเนื่องจากการลอกเปลือกรากเป็นผลเสียต่อการเจริญเติบโตของพืชควรสนใจวิธีการเก็บที่เหมาะสมจะดีกว่า นะครับ ส่วนประเภทดอก นะครับโดยทั่วไปดอก มักจะเก็บในช่วงที่ดอกเริ่มบาน แต่บางชนิดก็เก็บในช่วงดอกตูมยกตัวอย่างเช่นกานพลู นะครับ ประเภทผลและเมล็ด นะครับพืชสมุนไพรบางอย่างอาจจะเก็บในช่วงที่ผลยังไม่สมบูรณ์หรือยังไม่สุก นะก็มีเช่นฝรั่งอาจจะเก็บผลอ่อนมาเป็นยาแก้ท้องร่วง แต่โดยทั่วไปแล้วมักจะเก็บเมื่อผลแก่เต็มที่ตัวอย่างเช่นมะแว้งต้นมะแว้งเครือดีปีเมล็ดฟักทองเมล็ดชุมเห็ดไทยเมล็ดสแกนะครับเป็นต้น นะคุณภาพและการรักษา คุณภาพของสมุนไพรที่ได้จากการรักษาโรคได้ดีหรือไม่นั้น สำคัญอยู่ที่ช่วงของเวลาการเก็บสมุนไพรและวิธีการเก็บเกี่ยวด้วย ยังมีปัจจัยอื่นๆที่จะต้องคำนึงถึงอีกนะก็คือพื้นดินที่ปลูกพืชสมุนไพร เช่นลำโพงควรปลูกในพื้นดินที่เป็นด่าง ก็จะมีปริมาณตัวยาสูง สะระแหน่หากปลูกในพื้นดินที่เป็นทรายปริมาณน้ำมันหอมระเหยก็จะสูง นะครับ และยังมีปัญหาทางด้านสภาพสิ่งแวดล้อม ในการเจริญเติบโตและภูมิอากาศ นะฮะเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ต่างก็มีผลต่อพืชสมุนไพร ด้วยกันทั้งสิ้นจึงควรพิจารณาให้ดีในเรื่องนี้นะฮะด้วยการเก็บสมุนไพรให้ถูกต้องเหมาะสม นะทั้งช่วงเวลาที่ควรเก็บแล้วจะได้สมุนไพรที่มีปริมาณของตัวยาสูง มีคุณค่า และมีสรรพคุณทางยาที่ดีมาก นะดีกว่าเก็บในช่วงที่ไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ ก็เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเราจะมาต่อกันตอนต่อไปนะครับ โอเค